สวัสดีค่ะ ดิฉันภรีขวัญเฉือนะคะ เจ้าหน้าที่สุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ค่ะทรีบรอดแบนด์นะคะ เราก็ได้มาจัดกิจกรรมนะคะ ในโครงการ 3BB CSR ค่ะบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ เฟส 2 ประจำปี 2557 ค่ะ ซึ่งเราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนแรกนะคะ โรงเรียนวัดโพนิมิตรค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ กับน้องๆค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อันนี้ก็เป็น
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร
ค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จัดกิจกรรมค่ะ ตอนนี้กำลังแจกขนมกันอยู่เลยนะคะ สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะน้องๆก็ได้อิ่มด้วยเลย และด้านข้างในนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานค่ะ ที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังมัวมันกับน้องๆเลยค่ะ สนุกสนานมากทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย ดูท่าทางน้องๆที่นี่แล้วนั้นจะมีความสุขมากเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยที่เราจัดกิจกรรมนะคะจนถึงจนกว่าจะสิ้นสุดแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดูค่ะ ได้ปะ
ความรักไม่มีขัดสัญญาณ
ให้เธอได้รักและมั่นใจได้เสมอ
จะไม่มีคำว่าต้องรอ
สปีดให้เร็วเพราะว่ารักเธอ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอ
งานที่โรงเรียนวัดปากทุงนะคะ ตอนนี้ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เราจะมอบอินเทอร์เน็ตนะคะ และทำกิจกรรมดีๆกันค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
นะครับก็ในนามของบริษัทที่เป็นทีบรอดแบนด์นะฮะก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากทูงท่านอาจารย์และก็น้องๆที่เสียสละเวลานะครับให้เรามาจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะก็ขอขอบคุณ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
เต้นไปเลยลูกไม่ต้องสนใจใคร
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอได้ดังใจ
ไม่ว่าเวลาจะนานนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่นไหว
จะอยู่จะคอยเคียงข้างเธอจะไม่มีคำว่าช้าเกินไป
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม CSR ของเราที่มอบอินเทอร์เน็ตให้กับน้องๆนะคะโรงเรียนวัดปากภูค่ะ และเดี๋ยวจะไปเจอกันที่จังหวัดชุมพรนะคะ แต่จะเป็นโรงเรียนอะไรนะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจ